สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวคลิปนี้จิ๊จะพามาทำ DIY กระถางปลูกผักสลัด ด้วยขวดน้ำเหลือใช้แล้วก็กระบอกไม้ไผ่ค่ะ นี่ นี่ก็คือสลัดเรดปัตตาเวียของจีนนะคะ ในกระบอกไม้ไผ่นะ กระถางนี้ค่ะ แล้วก็แล้วก็ยังมีจากขวดน้ำเหลือใช้ด้วยนะคะ ส่วนวิธีทำนั้นก็ง่ายมากเลยค่ะ ถ้าทุกคนมีขวดน้ำไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำดื่ม หรือว่าขวดน้ำอัดลมนะคะ เหลือใช้แล้วตัดครึ่งค่ะ ตัดครึ่งออกเราก็จะได้สองแก้วสองกระถางแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง แบบนี้ จากนั้นเราก็ทำการเจาะรูรอบๆนะคะ เจาะรูรอบๆแบบนี้นะ จิ๊ดเจาะประมาณสิบรูนะคะ แต่จะเจาะแบบนี้นะคะทุกคนนะคะ เป็นรูคู่กันแบบนี้นะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ รอบๆนะคะ เจาะประมาณสิบรูเพื่อที่จะร้อยเชือกแบบนี้นะคะ เจาะทั้งสองแก้วเลยแล้วก็ร้อยเชือกค่ะ ร้อยเชือกเพื่อให้กระถางทั้งสองกระถางนี้ติดกันนะคะ นี่อันนี้จิตร้อยเชือกแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะใช้สำหรับพาดราวนะคะ อาจจะเป็นราวไม้ไผ่ คานไม้ไผ่หรือว่าริมรั้วกำแพงบ้านกำแพงรั้วสวนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้จิตก็พาดบนคานของไม้ไผ่ที่จิตทำอ่าอุโมงค์ผักนะคะ นี่ก็คือพาดลงไปเลย ทีนี้กระถางจากกระบอกไม้ไผ่นะคะ อันนี้จิตชอบมากเลย เพราะว่ามันเป็นวัสดุจากธรรมชาติล้วนเนาะ กระบอกไม้ไผ่นะคะ อันนี้เป็นไผ่จิ๊บไปขอเอ่อจิ๊บไปขอคนอื่นเขามานะคะ เขาเจ้าของเขาบอกว่าเป็นไผ่กิมซุงนะคะ เป็นไผ่กิมซุง ซึ่งไผ่กิมซุงลำลำต้นค่อนข้างใหญ่นะ ใหญ่มากเลยค่ะ ทีนี้เขาจะมีรู มีรูกลวงข้างใน จิ๊บก็เลยเอ่อออกไอเดียมาว่าเดี๋ยวเอามาทำกระถางปลูกผักสลัด เพื่อความสวยงามน่ารักนิดนึงนะคะ ทีนี้กระบอกไม้ไผ่นะคะ มันไม่สามารถที่จะใช้ตะปูเจาะลงได้ จิ๊บก็ไม่มีสว่าน อ่า ไม่สามารถที่เจาะรูรอบๆเหมือน เหมือน อ่า ขวดพลาสติกได้นะคะ จิ๊บก็เลยใช้วิธีการนี่เลยค่ะ <laughs> มันอาจจะไม่สวยนะทุกคน อ่า ทุกคนเอาไปทำให้มันสวยกว่านี้ได้นะคะ จิ๊บใช้ตะปูดอกเล็กๆนะคะ นี่ ตะปูสองดอกต่อเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่ ระยะก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อที่เราจะใช้พาดลงไปบนคานไม้ไผ่เหมือนเหมือนกัน เหมือนกับขวดน้ำพลาสติกนะคะ นี่ ตอกตะปูสองกระบอกเลยกระบอกที่หนึ่งแล้วก็ แล้วก็กระบอกที่สองนะคะ อ่า แล้วก็หาเชือกนะคะ มัดเชือก อันนี้ก็มัดง่ายๆเลยมัดเชือกเชื่อมกับกระบอกไม้ไผ่กระบอกที่หนึ่งมาหากระบอกที่สองนะคะ อันนี้อันนี้จะง่ายหน่อยเนาะทุกคนก็คือว่าถ้าใครมีสว่านน่ะจะเจาะรู รอบๆกระบอกไม้ไผ่ก็ได้นะคะ แต่จินไม่มีสว่านเนาะ ก็เลยใช้วิธีนี้ก็คือประยุกต์เอานะคะทุกคน แล้วก็เจาะรูด้านล่างเพื่อระบายน้ำนะคะ และทีนี้เวลาเอามาวางพาดบนคานไม้ไผ่ค่ะ อ่ากระบอกไม้ไผ่จิ๊ดคิดว่ามันดูสวยงามแล้วก็เก๋ไก๋มากเลยค่ะ นี่ก็วางไปแบบก็พาดไปอย่างเงี้ยไขว้มาอย่างเงี้ยยิ่งยิ่งสวยนะคะ นี่นะคะจิ๊ดคิดว่ากระบอกไม้ไผ่นะคะ ดูน่ารักสวยงามแล้วก็เก๋ไก๋กว่าขวดน้ำพลาสติกค่ะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ นะคะจิ๊ดก็จะเอามาวางพาดแล้วก็ไขว้กันแบบนี้ค่ะ ไขว้กันแบบนี้นะ เอากระบอกเอาก้นเขาอะไขว้กันนิดนึงนะคะ มันก็จะดู สวยงามดูเก๋ไก๋มากขึ้นอีกค่ะ เหมือนแบบเพิ่มดีเทลเข้าไปอีกนะ เออ ก็น่ารักดีไปอีกแบบค่ะ อ่านี่ก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จิ๊ดนำมาฝากมาแชร์กันในวันนี้นะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ ทุกคนก็ลอง หาวัสดุเหลือใช้นะคะ ที่เราแบบไม่ต้องไปซื้อหาให้เปลืองสตุ้งสตังค์นะคะ ทุกคนยุคนี้เนาะยุคของแพงด้วย พยายามมองหานะคะว่ารอบตัวเราเนี่ยมีอะไรที่สามารถนำไปใช้มาประยุกต์ใช้แบบนี้ได้นะคะ ลองลองมองหากันดู แล้วก็ลองเอาไอเดียของจิ๊ดนะคะ ไปประยุกต์ใช้ต่อยอด ในแบบของคุณนะคะ สวยไหมคะ ถ้าหากว่าเรียงกันทีๆเนี่ยก็คงจะสวยงามกว่านี้นะคะ อันนี้จิ๊ดเองก็มีขวดก็น้อยนะคะ กระบอกไม้ไผ่ก็มีอยู่แค่สามคู่เอง ถ้าเกิดว่าเยอะกว่านี้เนี่ยเรียงกันแบบติดๆไปเลยอ่ะก็คงจะสวยน่าดูเลยนะคะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ